เฮ้ย
ไม่เข้าใจไม่เข้าใจเลยจริงๆทำไมนิบุตานิจะได้เข้าชมรมงานอดิเรกนั่นได้คิดไม่ออกเลย เรากำลังพูดถึงสาวน้อยน่ารักเนื้อหอมอันดับหนึ่งประจำห้องที่ผู้ชายต่างก็ชอบ คิดยังไงก็ไม่เข้าใจ หรือว่าเธอจะสนใจพวกเรื่องเวทมนต์งั้นเหรอหรือว่าสนใจนอนกลางวัน หรือว่า ไม่มีทาง หรือว่าจะ
เอ๊ะ ทำไมถึงอยากรู้ว่าฉันเข้าชมรมน่ะเหรอ
อ๋อโทษทีไม่ว่ายังไงก็อยากรู้แค่สนใจเธอเป็นพิเศษนะว่าไปนั่น
อยากรู้เหรอ
จืย เออ
เรื่องนั้นเนี่ยนะ เพราะใครบางคนซื่อบื้อยังไงเลยจ๊ะ
ไม่เดี๋ยวอย่าเพิ่งด่วนสรุปไปแบบนั้นสิ จากข้อมูลจากประสบการณ์
โถ
80% ผู้ชายที่ด่วนตัดสินใจมีโอกาสแห้วสูงนะ ใจเย็นๆค่อยๆคิดใหม่ จะเอ้ย เล่นอะไรของเธอเนี่ย เฮ้ยอะ ฮะ
เฮ้ย
เจอ สุดท้ายแล้วฉันก็เข้าชมรมงานอดิเรกของริกะจนได้
รู้ว่าข้อนี้เธอน่าจะทำได้นะโทกาชิ
คือว่า
เลิกเล่นแล้วก็ตั้งใจสอบซะนะเข้าใจไหม
ขอโทษนะครับ ไม่เข้าใจว่าเธอกำลังคิดอะไรอยู่
ฉันน่ะอยากเข้าชมรมงานอดิเรกของยูตะ เพิ่งส่งมาสมัครไปเมื่อกี้นี้เองจ้ะ
ชมรมของโทกาชิคุงเธอพูดอย่างนั้นสินะ
しばらく見つめ合ってからそらすまでに何を考えてたの。気になる唇尖らせたあたしを見てどうしたのって聞いてくるの。待ってみるの。ごまかした後の独り言は恥ずかしいから聞かないでくれる。後に引けないほど惹かれ合う恋もう始まってた。夢ならたくさん見た。冷めたままでもまだ会いたい。君がそうさせた恋は欲張りだね。飛び跳ねそうな心の行くままに行こうよ。理想も妄想も現実も全て君を軸に回る。あ新しい世界へ。
ตอนที่ 4
บาบิโนเกียน
เฮ้ยแห่งความโทมนัสว่านิบุตานิยังไม่มานะอย่าอะไรนะ
ดูเหมือนว่าเราจะอัญเชิญ Dark Flame Master มานะคะ
สมกับที่เป็นวงเวทแห่งซาตานุสที่มีพลังในการอัญเชิญทุกสรรพสิ่งบนโลกนี้เลย
เดี๋ยวเหอะพวกเธอเย้ย เล่นอะไรอีกล่ะไปเขียนอะไรบนพื้นห้องเนี่ย
จะอะไรซะอีกล่ะคะวงแหวนเวทศาสตราของพวกเรายังไงล่ะ
ฉันไม่รู้หรอกว่าคืออะไรแต่ฉันถามว่าทำไมถึงเขียนบนพื้นห้องต่างหากล่ะ
ชิ
ในคาบเรียนก็บอกแล้วไม่ใช่หรือไงว่าพวกเราจะอัญเชิญซาตานมานะ
ใช่แล้วเราเตรียมเครื่องสังเวยให้แก่ท่านเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะกิ๊กกิ๊ก
โอ้ย
อ่อนนุ่มเหลือเกินอร่อยจัง
เดี๋ยวก่อนสิอย่าเอาแมวมาที่โรงเรียนโดยไม่ได้รับอนุญาตนะ
เราร่วมมือกันเพื่อค้นหามิติอีกฟากด้วยกันนะ จึงจำเป็นต้องมีคิเมราด้วย
Master ต่อเลยค่ะใช้เครื่องสังเวยแงะแล้วก็อัญเชิญตัวใหม่กันเถอะ
เข้าใจแล้ว ในนามของเนราชันวิบัติ ข้าขออัญเชิญท่าน ในนามเจ้าแห่งความมืด ด้วยเลือดเนื้อ กระดูกทั้งหมดทั้งปวง
โอ้โหเจ๊เอ๋
<laughs> เท่จริงๆเลยนะคะเนี่ย
เล่นทำขนาดนี้เลยเหรอ
Master ตอนนี้ล่ะค่ะเอาอีกรอบนะคะ Master เท่ที่สุดเลยล่ะค่ะ
คิโกโมริอยากลองดูบ้างไหม
เอาค่ะเอาค่ะ มืดมิดยิ่งกว่าแสงตะวันแดงฉานยิ่งกว่าสายโลหิต อย่า จงนำพาซึ่งความพินาศทั้งปวง Dragon Slam
อะไรกันเนี่ยทำบ้าอะไรของเธอกันนะฮะ
Master ฉันเข้าใจฉันเหลือเกินค่ะ
แน่นอน
Master สุดยอดที่สุดเลยไม่อาจจะเทียบได้เลยค่ะ
ทำความสะอาดเดี๋ยวนี้
เรากำลังจะอัญเชิญท่านมาอยู่แล้วเชียวช่างน่าอัปยศยิ่งนัก
สมกับที่เป็น Dark Flame Master
อย่ามัวแต่พูดรีบทำความสะอาดก่อน รุ่นพี่คุมินเองก็ด้วยตื่นได้แล้วครับ
แอบขมจริงๆด้วย
ฝันถึงเรื่องอะไรอยู่แล้วนั่นนะ
สวัสดีจ้า
นิบุตานิ
ขอโทษนะจ๊ะกว่าจะได้เข้าชมรมฉันค่อนข้างยุ่งเรื่องเชียร์ลีดเดอร์อยู่นะจ๊ะ
ไม่ต้องกังวลการค้นหามิติอีกฟากของพวกเรานั้นยังอยู่ในขั้นเริ่มต้นเอง
มิติอีกฟากอะไรเหรอจ๊ะ
คือว่าไม่ต้องไปใส่ใจมากหรอก
เอ๊ะ
เฮ้ย
เอ๊ะนี่มันอะไรเหรอจ๊ะ
อ๋อ มาไม่มีอะไรหรอก
ว้าวหรือว่านี่จะเป็นวงแหวนเวทว่าแล้วจะพวกเรากำลังค้นคว้าเรื่องเวทมนต์กันอยู่สินะ
เอ้ย มาไม่ใช่นะแค่ของตกแต่งอะ
เป้าหมายของพวกเราคือการค้นพบมิติอีกฟากให้เจอนะ เพื่อการนั้นเอง พวกเราเนตรราชันวิบัติ ผู้ใช้ค้อนเมียวเนียว และ Dark Flame Master จึงได้ร่วมมือกัน
เดี๋ยวก่อนสิเฮ้ย ฉันบอกเธอแล้วไงว่าอย่าเรียกฉันชื่อนี้
ซุบซิบอะไรกันอยู่อย่างนั้นเหรอคะ Dark Flame Master
อืม
ทำไมถึงไม่ตอบอะไรล่ะคะ Dark Flame Master
เธอจงใจสินะ
พูดอะไรนะคะ Dark Flame Master เฮ้ย Dark Flame Master เปิดเดี๋ยวนี้นะเปิดเดี๋ยวนี้นะคะ
จะดีเหรอ
ไม่ต้องไปสนใจเธอหรอก เดี๋ยวก็กลับเป็นเหมือนเดิมแล้วล่ะ
เฮ้ย ขีดอาคมเหรอ อย่าบอกนะว่ากำลังเชื่อมต่อกับโลกคู่ขนานอยู่งั้นเหรอ
เห็นไหมล่ะ
อืม เอ๊ะ อะไรเหรอ ฮะ
อ๋อ คุณซุโยมิคุมินน่ะอยู่ม.5 เป็นสมาชิกชมรมนี้ งานอดิเรกคือนอนกลางวันน่ะ นั่นไง มีคำว่านอนกลางวันอยู่ในชื่อชมรมน่ะ
เพราะงั้นโทคาชิคุงก็เลยเข้าชมรมนอนกลางวันด้วยอย่างนั้นเหรอ
ก็ไม่เชิงขนาดนั้นหรอกนะ
งั้นแล้วทำไมล่ะ
เออคือว่าเรื่องนั้นน่ะแล้วคุณนิบุตานิทำไมถึงเข้าชมรมล่ะ
ทำไมนะเหรอ จะให้บอกต่อหน้ามันก็อายเหมือนกันนะ
รู้สึกได้ว่าต้องมีอะไรแน่ๆแสดงว่าจริงๆแล้วเธอ
ไม่มีแล้วค่ะ
เออ คราวนี้อะไรอีกล่ะ
สายรุ้งแห่งมาบิโนเกียหายไปแล้วล่ะค่ะทั้งที่เก็บไว้ในตู้แล้วแท้ๆเชียว
บาบิโนเกียน อ๋อที่เธอถือมันเมื่อตอนนั้นน่ะเหรอ
ไม่แน่ว่าทางโลกคู่ขนานนั้นอาจจะ
ไม่ต้องห่วงอยู่ในห้องฉันเองนะตอนที่ทำความสะอาดคราวนั้นเหมือนฉันจะหยิบผิดกลับบ้านไปนะ
ขึ้นมาค่ะ ขึ้นมาตอนนี้เลยนะ
ครับครับครับเข้าใจแล้วครับเดี๋ยวจะเอามาคืนให้
เอาขึ้นมาเลยค่ะ เอาขึ้นมาค่ะ เอาขึ้นมาค่ะ เอาขึ้นมาค่ะ
ทำบ้าอะไรของเธอเนี่ย
เออได้เวลาแล้วเดี๋ยวฉันต้องไปซ้อมเชียร์แล้วล่ะไปก่อนนะจ๊ะ
อ๋อครับ
นี่โทกาชิคุงแป๊บนึงสิ
อะ วันอาทิตย์นี้เหรอ
ถ้าไม่สะดวกเอาไว้วันอื่นก็ได้นะ ไม่ได้เหรอ
แต่ว่าบ้านผมมันไม่ค่อยมีอะไรด้วยสิทำไมอยู่ๆถึง
ทำไมนะเหรอ ฉันแค่อยากจะคุยกับเธอสองคนนะ นะ
คิดยังไงก็แปลกเกินไป ยังไม่ได้เพิ่มค่าความสัมพันธ์แท้ๆแต่กลับมีอีเวนต์พิเศษโผล่ขึ้นมาซะงั้นถ้าเกิดมีอีเวนต์ขึ้นแบบนี้แล้วก็หมายความว่าฉันจะเจอกับแบทเอ็นงั้นเหรอแต่นี่อยู่ในโลกแห่งความจริงนะ
ดูเหมือนว่านายจะมีปัญหานะ
มาตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะเนี่ย
ฉันไปสืบค้นมาเมื่อคืน คิดว่าน่าจะได้ข้อมูลอะไรมาบ้างเกี่ยวกับมิติอีกฟากนะ โชคร้ายที่ได้หนังสือเล่มนี้กลับมาแทน
เงยเงย เงย เฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อเว้ย
โอ้ยบนโลกมนุษย์เสื่อมโทรมขนาดนี้เชียวเหรอ
ขออภัยอย่างแรงเอ๊ะ ไงฉันกลายเป็นคนผิดแทนเนี่ย
เฮ้ย ไม่ได้นะ Dark Flame Master ไม่ควรอ่านหนังสือแบบนี้นะ
เอ๊ะ เอาเถอะ ว่าแต่วันอาทิตย์นี้เธอจะทำอะไรหรือเปล่าล่ะ
วันอาทิตย์เหรอ เสียใจด้วยที่ฉันไม่สามารถบอกกิจกรรมของฉันได้อะ
ช่างเถอะนะตอบมาซะ
เนื่องจากเป็นข้อมูลลับโอ๊ย เอ้ยยังไม่ได้คิดเลยอะ
ว่าแล้วเชียวงั้นก็แปลว่า
ว้าว วิวสวยจังเลย
อย่างนั้นเหรอถ้านิบุตานี้พูดแบบนั้นก็คือ
อะไรเหรอ
อุ้ยไม่มีทางเลือกนี่ริกะฉันจะโชว์อะไรเจ๋งๆให้ดู
ของเจ๋งๆเหรอ
ใช่แล้วไปข้อมูลอะไรเจ๋งๆที่ฉันเจอตอนอยู่ม.ต้นนั้นนะ
ฮะ
ฟังให้ดีนะถึงมันจะอยู่ไกลก็จริงแต่หากพบเจ้านี่แล้วทำตามในคู่มือนี้แล้วจะเจอทางเชื่อมต่อไปอีกโลกหนึ่งได้นะไงล่ะไม่สนใจบ้างเหรอ
อ๋อ ทางเชื่อมต่อ
ตามเวลา4 โมงเย็นโลกฝั่งนี้และฝั่งนั้นจะเกิดการซ้อนทับกันตามเข็มวินาที ในตอนนั้นเองให้เดินตามเงาไปทางชานชาลาที่ 13 ในสถานี และเราก็จะได้พบกับ
มีเวลา4 ชั่วโมงสินะต้องรีบแล้ว
ตื่นเต้นจังตื่นเต้นจังฉันอยากจะลองกินข้าวแกงกะหรี่ที่โลกอีกฟากจังเลยค่ะ
ไม่คิดเลยนะว่าสมุดโน้ตแห่งความมืดจะมีประโยชน์เอาตอนนี้นะเออ อืม ฮะฮะ ฮะ
ฮะโทกาชิคุง
อย่าโย่ ชีวิตวัยรุ่นของฉันได้เริ่มขึ้นแล้ว
ว้าว ฮะ ห้องของโทกาชิคุงนี่สะอาดดีเนาะ
งั้นเหรอ
โทกาชิคุงมีพี่น้องหรือเปล่าจ๊ะ
เออมีน้องสาวสองคน แต่ว่าวันนี้น่ะออกไปข้างนอกกับแม่น่ะ
งั้นวันนี้โทกาชิคุงก็อยู่แค่คนเดียวสิ
อยู่คนเดียวยันดึกเลยล่ะ มอไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะ
อย่างนั้นเหรอ
อ๋อ คือว่าคือเดี๋ยวฉันจะไปเอาชามาให้
ขอบใจมากเลยนะ
เกือบไปแล้ว พูดอะไรออกไปนะเราจะรีบลุกใส่ตอนนี้ไม่ได้เดี๋ยวจะเหมือนกับตอนม.ต้นที่คิดไปเองคนเดียวอีก ฉันแค่รู้สึกได้ว่าเราเคยพบกันในอนาคตชาติปางก่อนจึงได้รวมพลังเวททั้งหมดส่งเมลนี้มาให้เธอ Love you forever ตายซะตายซะตายซะตัวฉันในตอนนั้นน่ะตายไปซะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ เสียงจากห้องฉันนี่เกิดอะไรขึ้นเหรอ เอ๊ะ
ฮะโทกาชิคุงมีอะไรเหรอ
คือ
เอ๊ะ
เอ๋ย เดี๋ยวจะชงชามาให้นะ
ตามสบายเลยจ้า
อุ้ยเมื่อกี้มันอะไรกันนะ เฮ้ย จะ
เฮ้ยเก็บเอาไว้ที่ไหนกันนะ
ทำอะไรกันนะ
เอาไปซ่อนไว้ที่ไหนกันนะ นี่มัน หรือว่าจะอยู่ในนี้กันนะ
เดี๋ยวก่อน จะเปิดอะไรได้ไม่ได้นะ
เอ๊ะ
เจ็บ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 
เอาไปไว้ไหน
อะไรเหรอ
ไอ้มาบิโนเกียนบ้าบออะไรนั่นน่ะ
เอ๊ะทำไมอ่ะ
ช่างเถอะนะ
เอ๊ะน่าจะเก็บไว้ตรงนี้นะอ๋อเจอแล้วเจอแล้วหนักหน้าดูเลยนะเจ้านี่เนี่ย เย้ย อะไรอ่ะ ถึงฉันจะสูญเสียความทรงจำในอดีตไปแล้วแต่ในระยะ 5,000 ปีที่ผ่านมานั้นฉันยังคงใฝ่ฝันที่จะเป็นจอมเวทที่แท้จริงอยู่และในตอนนั้นเองฉันก็ได้รับรู้ความจริงชีวิตฉันจากเหล่าเทพแฟรี่นามของเรานั้นคือโมริซัมเมอร์
หยุดนะ ไม่ฉันไม่อยากได้ยินอีกต่อไป
ในโลกที่ถูกแบ่งออกเป็นโลกสีดำและขาวนั้นคิดว่าทุกท่านคงเคยได้ยินผ่านหูมาบ้างแล้ว
อัปยศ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 ที่สุดเลย
reaction แบบนี้มัน
อัปยศ
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ นิบุตานิชินกะ ชินกะ โมริแปลว่าปลาซัมเมอร์แปลว่าหน้าร้อนโมริซัมเมอร์งั้นเหรออ๋อ
หนังสือเล่มนี้แปลกจังเลยนะอยากรู้จังเลยว่าใครเป็นคนเขียน ใครกันที่เขียนของแบบนี้
นิบุตานิเธอ
ได้เวลาที่เราจะเปิดประตูทางเชื่อมมิติแล้วล่ะ
โอเคค่ะ master
สถานการณ์ตอนนี้อันตรายมากนะ
ทราบอยู่แล้วค่ะ
งั้นก็
รอด้วยค่ะ รอด้วย
คือว่า
น่าหัวเราะดีใช่ไหมล่ะ ฉันอุตส่าห์ไล่ลบทั้งในเน็ตในบล็อกที่นู่นที่นี่แล้วแท้ๆ ไม่คิดว่าจะมีฉบับสำรองอยู่อีกอะ
มาไม่หรอกฉันยังไม่อยากจะเชื่อเลยว่านิบุตานิเขียนไอ้นั่นขึ้นมา
อุตส่าห์ไล่เข้ามาปลายที่ไม่มีใครมาจากโรงเรียนเก่าแล้วแท้ๆ คิดว่าจะสามารถเริ่มชีวิตใหม่และทิ้งอดีตเก่าๆของตัวเองออกไปได้แล้วล่ะสิ ฟังนะ ถ้าบอกใครแล้วก็มันจะเจียน้องชายทิ้งแน่
เปลี่ยนเป็นคนละคนเลย เข้าใจแล้วไม่บอกใครหรอก
ให้ตายสิยายเด็กคนนั้นสร้างปัญหาให้ฉันชะมัดเลยฮะ
คือว่าแล้วที่ว่ามีเรื่องอยากจะคุยด้วยวันนี้นะ
คุยด้วยเหรอ ไม่มีทางอยู่แล้วล่ะ
นั่นสินะงั้นที่เข้าชมรมงานอดิเรกนั่นก็
อยากมาเผาไอ้สิ่งที่อยู่ในหนังสือนี่อยู่แล้วนะสิ หรือคิดว่าฉันเข้าชมรมเพราะเหตุผลอื่นอย่างนั้นเหรอ
นั่นสินะ
ในที่สุดฉันก็เป็นอิสระจากอดีตของฉันได้สักที
ร้อนเนี่ยมันอะไรกันน่ะ อุณหภูมิเกิน200 ล้าน 5,000 องศาเลยค่ะ
เนโกโมริถอยไปก่อน ฉันจะร่ายคาถาให้มันจบเอง
พวกเธอกลับมากันแล้วเหรอ
น่าเสียดายยิ่งนักที่วันนี้มีเมฆมาบดบัง เลยไม่สามารถมองเห็นทางเชื่อมอีกโลกหนึ่งได้
อุตส่าห์มาถึงที่แล้วทั้งทีเลยกะว่าจะมาเอามาบิโนเกียนกลับไปด้วยนะคะ
เออเออเหรอ
คืนฉันมาเร็วๆเลยค่ะ อยู่ที่ไหนกันค่ะ
เออตรงนี้น่ะ
เอ๋ เฮ้ย
รู้สึกว่าจะไปขี้เถ้าหมดแล้วอ่ะ
เสียใจด้วยแล้วกันนะ เท่านี้บันทึกลับทั้งหมดก็หายไปตลอดกาลแล้วล่ะ
ทำไมถึง ทำแบบนี้ด้วยอ่ะ
เฮ้ยโอเคไหม
ของสำคัญของเรโกโมริ
เดโกโมริ
อ๋อ
เออเออ
เออ
เดโกโมริ เดโกโมริ
ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ ฉันคิดเผื่อไว้แล้วก็เลยก๊อปปี้เอาไว้เรียบร้อยแล้ว โมริซัมเมอร์น่ะเป็นถึงจอมเวทที่เก่งกาจทั้งเธอและ master คอยตอบปัญหาฉันเกี่ยวกับโลกคู่ขนานเสมอมา เธอเป็นจอมเวทที่สุดยอดมากๆเลยค่ะ แต่ดูเหมือนว่าคำทำนายของเธอจะเป็นอันตรายมากเกินไป จึงถูกลบออกจากระบบเดโกโมริจึงเป็นคนเผยแพร่เจตนารมณ์ของเธอต่อให้เองนะคะ
ฉันลบของฉันเองหรอกลบไม่ให้เหลือแม้แต่ซากเลย
แล้วเธอเป็นใครกันล่ะคะ
มอริซัมเมอร์นะสิ เข้าใจไหมคนที่เขียนเล่มนั้นน่ะคือฉันคนนี้นี่แหละฉันคือคนที่ตอบคำถามของเธอเองเมื่อปีที่แล้ว ถ้ารู้แล้วก็ช่วยเอามาบิโนเกียนคืนเจ้าของซะด้วย
เป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ มนุษย์เน่าเฟะอย่างเธอน่ะไม่มีทางเป็นโมริซัมเมอร์ได้หรอกค่ะ
เฮ้ยว่าใครเป็นเจ้ามนุษย์เน่าเฟะกันยะ
เฮ้นิบุตานิ
โอ๊ย
เอ้ย
หัวเธอทำด้วยอะไรกันเนี่ย
เป็นการลงโทษที่บังอาจเทียบชั้นโมริซัมเมอร์ค่ะ
ตัวจริงต่างหากเลยยะ
อย่าได้เอ่ยนามนั้นออกมานะ ถ้าทำได้ชีวิตเธออาจจะยืดยาวขึ้นก็ได้ค่ะ
เดโคโมริ เอาจริงนะ
ถ้างั้น master เดโคโมริขอลาละค่ะแต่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 
อีเด็กผีนั่น หน่อย จำเอาไว้เลยนะ เหล่าภูต fairy ที่สถิตทั้งโลกมนุษย์และสวรรค์เอ๋ยได้โปรดรับฟังคำวิงวอนของข้าและขานรับด้วยเถิด ขอให้เดโกโมริซานาเอะพบเจอแต่เรื่องโชคร้ายในชีวิตขอให้เดโกโมริซานาเอะพบเจอแต่เรื่องโชคร้ายในชีวิตโอ้ยเดี๋ยวรบกวนแบบนี้ถ้าพูดไม่ถึง100
เออนิบุตานิ
ครั้งก็ไม่เกิดผลนะสิเจ้าบ้าเนี่ย
เออทำเป็นไม่ใส่ใจก็ได้นี่ทำแบบนี้แล้วไม่คิดว่าจะกลับไปเป็นคนเดิมในอดีตเหรอ
ฉันไม่อยากกลับไปเป็นยายเพี้ยนเหมือนตอนนั้นอีกแล้วนะ ใช่แล้วในตอนนั้นฉันน่ะ <laughs> ได้ยินเสียงกระซิบถึงฉันจากภูต fairy อีกแล้วล่ะตายซะตายซะตายซะตัวฉันในตอนนั้นน่ะตายตายซะ
พอเธอนิบุตานิพื้นมันไม่ได้ทำอะไรผิดนะแต่ฉันเข้าใจความรู้สึกนะจริงๆแล้วฉันก็เคยเพี้ยนมาเหมือนกันนั่นแหละ
เอ๊ะ
จะว่าไงดีล่ะก็ติดเกมดูการ์ตูนหมกมุ่นกับพวกนี้อะไรประมาณนี้แหละก็เลยเลียนแบบตัวละครแปลกๆที่มีพลังความมืดอะไรพวกนั้นน่ะ Dark Flame Master ประมาณนี้ละมั้งนะ
งั้นหรอกเหรอ กากจริง
เอ๊ะ
จะว่าไปแล้วเด็กคนนั้นอยู่ที่ไหนกันล่ะ
คือฉันจะไม่รู้หรอกคิดว่าบางทีริกาอาจจะรู้นะ
เรียกฉันเหรอ
เฮ้ยเธอยังอยู่เหรอ
จะให้บอกเรื่องบ้านเดโกโมรินำเปล่าประโยชน์ เธอรักฉันก็จริง แต่เธอก็ยังคงจงรักภักดีกับโมริซัมเมอร์อยู่ ไม่แน่ว่าตำรามาบิโนเกียนั้นอาจจะมีก๊อปปี้อยู่เต็มไปหมดก็เป็นได้
โกหกกันใช่ไหม
เธอเชื่อฟังแค่โมริซัมเมอร์ตัวจริงเท่านั้น
แต่ที่อย่างนั้น ก็ใช่ว่าเราจะไม่มีทางเลือกนี่
เอ๊ะ อะไรเหรอ
ก็แต่
นี่บอกฉันทีสิชีวิตม.ปลายของฉันกำลังจะแขวนอยู่บนเส้นด้ายอยู่แล้วนะ
เธอจะต้อง
อะไรเหรอคะ
พลังของเธอน่ะโชว์ฉันเห็นเป็นบุญตาหน่อยสิ
เตรียมตัวตายมาแล้วสินะ
ปากดีได้ก็แค่ตอนนี้เท่านั้นแหละ
เฮ้ย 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 เก่งพอตัวเลยล่ะค่ะ
อย่างที่โทกาชิคุงพูดเอาไว้เลยอะ
อีกนัยหนึ่งเธอจะต้องทำให้ยายนั่นเชื่อว่าเธอเก่งกาจในโลกจินตนาการของยายนั่นนั้นนะ
จำลองโลกเสมือนจงระเบิดออกซะคลื่นประสาท เวนิสแมนดิสเวิลด์เข้ามาเลยเด็กผี
เอาเรื่องใช้ได้เลยล่ะค่ะ เหนียวเหนียวทอร์นาโด
ฮะ ริโอเนะซัก
พูดอะไรไปก็เปล่าประโยชน์นะคะ เธอน่ะไม่มีทางเป็นโมริซัมเมอร์แน่นอนค่ะ
ต้องบอกสักกี่รอบว่าเป็นฉันเอง
ท่านโมริซัมเมอร์เคยพูดเอาไว้ค่ะ ว่ารักคือทุกสิ่งทุกอย่าง ผู้ที่มองเห็นภูต fairy ได้นั้นต้องเป็นผู้ที่มีจิตใจบริสุทธิ์เท่านั้นค่ะ เป็นผู้ที่สามารถอยู่รอดได้จนถึงปัจจุบันจอมเวทคนสุดท้ายบนโลกแห่งนี้ยังไงล่ะ ทั้งความโศกเศร้าทั้งความหวังของเธอนั้นฉันจะแบกรับมันแล้วก็มีชีวิตอยู่ต่อไปให้ได้ค่ะ
ไม่นะพอได้แล้ว
<laughs> ว่าแล้วเชียวคุณจะถูกคำพูดของโมริซัมเมอร์เข้าไปชำระล้างจิตใจแล้วสินะยีตัวปลอมเอ้ย
ไม่อยากฟังแล้ว อย่าให้ฉันต้องนึกถึงมันนะ
ว่าแล้วเชียวถึงจะพยายามกลับไปเพี้ยนเหมือนตอนนั้นคงไม่ไหวจริงๆสินะ
พอได้แล้ว
นี่ เชิญจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
สุดท้ายแล้วก็อยู่ชมรมพวกเราจนได้นะ
ก็นะจนกว่าฉันจะบรรลุเป้าหมายของฉันน่ะ ฮะ
ถ้าคิดมากขนาดนั้นฉันขอมอบหมอนสัญลักษณ์ของชมรมนี้ให้ก็แล้วกันหมอนวิเศษแห่งมิตรภาพจ้า
ไม่เป็นไรค่ะ
จางจาง
มาสักทีนะยายเด็กผี
จางจางตึงตึง อะไรกันน่ะยายโมริซัมเมอร์ตัวปลอมหรอกเหรอ
อย่ามาเรียกโมลิซัมเมอร์นะให้ตายเถอะพูดจาใหญ่โตทั้งที่ตัวเล็กนิดเดียวเอง
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะคะไม่ได้ตัวเล็กนะคะ
ยังไงก็ตัวเปียกไม่ใช่เหรอยะ
ไม่ได้ตัวกระเปียกนะกำลังโตหรอกค่ะ
<laughs> ประมาทอยู่อย่างนั้นเหรอฉันจะบอกเคล็ดลับเพิ่มความสูงให้นะถ้าเธอมอบบาบิโนเกียนให้ฉันอะ
เฮ้ยจะยอมมอบมาบิโนเกียนให้กับโมริซัมเมอร์ตัวปลอมกัน
หนออย่าเรียกฉันว่าโมลิซัมเมอร์นะ
ทำอะไรสักอย่างหน่อยสิ
รับทราบ
ได้สุดเลย
เอ้ยเดี๋ยวก่อนสิริกานั่นมัน โอ้
นี่มันอะไรเหรอ
ฮะฮะ
เฮ้ยบ้าชะมัดนี่เธอทำอะไรของเธอกันยะ
勘違いが恥だとか素直さが痛いとか誰が何と言おうと正しさなんてわかんないぜ。普通に流れてく日常に無理してなじませた。
沈んじまった個性たちを噛んで飲んで吐いて笑う。
こんな僕を分かってほしい。言いたいけど言えなくて、なんで誰も分かってくんないのと思うのは性格なのかななのかな。感情的な太陽は熱を上げすぎてどうにかなりそう。叫びたくてしょうがない。がむしゃらに求めてるアイデンティティ。邪魔しないで居場所はどこ。